คุณหมอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
กำลังทำกันบ้านเหรอคะ
ะ กำลังเลือกเมนูกันอยู่เลยค่ะ
กำลังดูเมนูกันอยู่ค่ะ
คุณหมอคะทำไมถึงเลือกร้านนี้
ก็ร้านนี้เป็นร้านอาหารอินเดียแบบ เป็นมังสวิรัตินะคะแล้วก็อยู่ในย่านรอบๆโรงพยาบาล
แนะนำเจ้าบ้านเจ้าถิ่นของเราก่อนนะคะ แพทย์ที่จะมาร่วมเที่ยวสนุกสุขภาพดีกับเราในครั้งนี้ คือคุณหมอแอนแล้วก็คุณหมอทรายนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาล BNH อยู่ใกล้ๆคือใกล้มาก แล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยวันนี้จะมาคุยเรื่องที่ปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน นั่นก็คือเรื่องสุขภาพสตรีตูนเข้าใจว่าพออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยการดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิง สุขภาพโดยรวม สุขภาวะทางเพศที่ดีเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ที่จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีในบั้นปลายด้วย จริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพทางเพศเนี่ยมันครอบคลุมเรื่องไหนบ้าง มันต้องดูแลเรื่องไหนบ้างคะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพทางเพศที่ดี
คำว่าสุขภาพทางเพศหรือว่า sexual health เนี่ยนะคะเขาจะหมายรวมถึงการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีสุขภาพที่ดีทั้งทางกายอย่างที่เรารู้เนาะก็มีสุขภาพเรื่องของอวัยวะตัวอวัยวะเพศมดลูกรังไข่อะไรที่ดี และสุขภาพทางใจที่ดี คือหมายถึงว่ามีความคิดในเชิงบวกต่อมุมมองทางด้านเพศ ไม่ว่าจะเป็นวิถีทางเพศที่แตกต่างกันยังไงก็ตามเนี่ยไม่ควรที่จะถูกแบ่งแยกหรือว่ากีดกันอันนี้เป็นคำนิยามตามองค์กรอนามัยโลกค่ะ
แสดงว่าสุขภาพทางเพศ ไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่หมายถึงจิตใจความคิดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศต้องดีไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
มันถึงจะทำให้องค์รวมดี แล้วเราจะทำยังไงให้สุขภาพทางเพศของเราดี
เรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพทางร่างกาย การตรวจภายใน check up เป็นประจำนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่ รวมถึงสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับอวัยวะเพศหรือว่าน้องสาวของเราเนี่ยแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีอาการที่ชวนสงสัยว่าจะมีอะไรที่เกิดผิดปกติหรือเปล่าก็ให้เข้ามาตรวจ
ค่ะ สูตินรีแพทย์ก็คือว่าไม่ได้ดูแค่เรื่องอวัยวะเรื่องไม่มีโรคแต่ว่ายังรวมถึงเรื่องการ ที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์ทั้งหมดด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ก็ดูแลใจด้วย
ใช่ ก็คือเรื่องของด้านเพศเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น connection ที่ดีระหว่างร่างกายและจิตใจ
เบื้องต้น basic นะของสุขภาพทางเพศที่ดีก็คือเราต้องดูแลรักษาน้องสาวของเราให้สุขภาพดีเนาะแล้วมันก็จะ ไปถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ healthy ด้วยใช่
คนที่เขามาปรึกษาเรื่องความต้องการทางเพศลดลง
ใช่
ไอ้พวกนี้มันเกิดจากอะไรคะ
keyword สำคัญเลยก็คือระดับฮอร์โมนของร่างกายเราที่เปลี่ยนแปลงไป ในผู้หญิงเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวของเอสโตรเจนซึ่งมันลดลงตามวัยอยู่แล้วใช่เราก็จะ
ค่ะ
peak สุดๆช่วงประมาณเนี้ย30ถึง35 ปีจนถึงหลังจากนี้ก็จะเริ่มค่อยๆ drop ลงก็จะส่งผลการเปลี่ยนแปลงต่อร่างกายในเรื่องของช่องคลอดอาจจะมีความแห้งขึ้นบางขึ้นสารคัดหลั่งน้อยลงนะคะแล้วก็ทำให้ความต้องการทางเพศของเราเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะคะเข้าสู่ภาวะวัยหมดประจำเดือนนั่นเองก็เป็นปัญหาหลักใช่นอกจากนี้อาการทางกายก็ยังมีเรื่องของร้อนวูบวาบนอนไม่หลับเหงื่อแตกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นปัญหาที่เจอได้ค่อนข้างมาก
ไวทอง
ตัวรังไข่ที่ผลิตฮอร์โมนน่ะสักวันหนึ่งมันมีวันหมดอายุ มันจะหยุดผลิตฮอร์โมนไปตามธรรมชาติแต่ว่าแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนหมดเร็วบางคนหมดช้าโดยทั่วไปผู้หญิง 70% น่ะมีอาการวัยทองแต่ว่าความรุนแรงไม่เท่ากันนะ1 ใน 3ก็อาจจะเยอะหน่อยเป็นเยอะรบกวนชีวิตประจำวันรบกวนการทำงานอย่างเงี้ยถือว่าโอเคต้องปรึกษาแพทย์หาทางรักษาแล้วเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอย่ามองข้ามควรมาปรึกษาว่าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้การรักษาด้วยฮอร์โมนไหมเพื่อคงความสาวคงสุขภาพที่ดีไปยาวๆ
ถ้าเราไม่ป่วยอะไรเราก็ดูแลตัวเองส่งเสริมตัวเองให้มีความสาวความใสความสวยแล้วก็ความสุข
ใช่
ได้ตั้งแต่วันนี้
ใช
ใช่
่
ของคุณหมอมาแล้วของคุณหมออะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าชันนาบาทูราค่ะ
ชันนาบาทูรามีลักษณะเป็นเหมือน
ใช่ ก็คือเป็นแป้งแล้วก็กินกับ แกง คล้ายๆโรตีไหมคะ
แล้วของคุณหมอแอนเป็นอะไรคะ
อันนี้ก็คือเป็นโดซ่าหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็น butter cheese แล้วก็มาซาลาโดซาโดซาก็คือแป้งเครปแบบอินเดียเรียกโดซา
แล้วใส่เข้าไปข้างในแล้วขอบคุณค่ะ thank you ของตูนมาแล้วใช่ของตูนเป็นโดซ่า
ค่ะ อันนี้ของคุณตูนมาแล้ว
ยาวมากค่ะ
ธรรมดานี่ ของหมอทรายเป็นไงคะ
ดีค่ะก็คือเป็นแป้งที่ค่อนข้างกรอบแล้วก็พอจิ้มกับตัวน้ำแกงก็เข้ากันค่ะ
ของแอนมันก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศอินเดียไอตัวมาซาล่าเนาะก็อร่อยดีค่ะ
มาของตูนบ้างแล้วก็ จิ้มกับ ชัตนี่นะคะ ชัตนี่มีหลายแบบมีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีส้มสีเหลืองมีทุกอย่างเลยแล้วก็อันนี้เป็นอาลูก็คือผัดมันฝรั่ง อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
แป้งมันจะเค็มๆด้วยของตูนนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราเดินเที่ยวแถวนี้กันเล็กน้อยได้ไหมคะคุณหมอมี
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เวลาไหม
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวตูนจะขออนุญาตไป ให้คุณหมอช่วยดูแลสุขภาวะทางเพศที่ดีของตูนด้วยแต่ว่าเราขอเอาไว้ที่หลังเรากินก่อนค่ะกินแล้วเที่ยวก่อน ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะตอนนี้คุณหมอเจ้าบ้านเจ้าถิ่นของเรากำลังจะพาเราไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในย่านสีลมคือมาสีลมแล้วไม่มาที่นี่เนี่ยเหมือนมาไม่ถึงเรากำลังจะไปกันที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือว่าวัดแขกค่ะ งั้นเดี๋ยว ไหนๆตุนมาถึงแผนกคือเป็นแผนกดูแลสุขภาพสตรีที่แบบเข้ามาแล้วหวานมากรู้สึกเหมือนกับว่านี่แหละที่จะดูแลเราได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตุนขออนุญาตตรวจสุขภาพด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวคุณหมอท่านไหนจะทำเป็นการตรวจสุขภาพให้ตุนเอ่ย
ได้เลย เดี๋ยวเป็นแอนเองค่ะ
คุณหมอแอนแล้วคุณหมอทรายดูแลสุขภาพท่านอื่น
ใช่ คนไข้
<laughs> มีคิวไหมคะเนี่ยวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวมีคนไข้ต่อค่ะ
มีคิวโอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็
ได้เลย ยินดีค่ะ
พรใดๆที่คุณหมอทรายขอไว้ขอให้คูณ10คูณ10คูณ10 นะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวตูนไปเตรียมตัวคุณหมอก็เตรียมตัวไปค่ะ
ได้ เชิญเลยค่ะ